เปลี่ยน ตอนนั้นแจ็คสันพาลูกๆไปเล่นที่อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน เป็นผลให้เขาได้พบกับคนบ้าคนหนึ่งที่บอกว่าโลกกำลังจะถูกทำลาย จากเขาได้เรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรือพักพิงด้วย เห็นได้ชัดว่าแจ็คสันไม่เชื่อในตอนนั้น แต่เช้านี้เจ้านายมหาเศรษฐีของแจ็คสันโทรมา บอกแจ็คสันให้รีบพาลูกชายสองคนไปสนามบิน ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ เด็กๆ ตอนนี้คุณยังหัวเราะได้อยู่นะแจ็คสัน แต่เราเพิ่งได้ตั๋วขึ้นเรือมา เราจะมีชีวิตอยู่และคุณจะตาย ตอนนี้เขาจำรอยแตกและแผ่นดินไหวที่มักเกิดขึ้นในเมืองได้ ในที่สุดเขาก็เชื่อในวันสิ้นโลก หลังจากอธิบายให้ทุกคนฟังแล้ว เขาบอกว่าต้องบินไปอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนเพื่อตามหาคนบ้าคนนั้น เพราะตอนนั้นเขาบอกว่าเขามีแผนที่ที่ตั้งของเรือโนอาห์ไม่นานพวกเขาก็มาถึงอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน แจ็คสันรีบขับรถไปค้นหาทุกที่ ในที่สุดก็พบเขาบนยอดเขา คนบ้ามาที่นี่เพื่อดูประวัติศาสตร์ เพราะภูเขาไฟมรณะที่หลับไหลมา หกแสน ปีภายใต้อุทยานแห่งชาติแห่งนี้กำลังจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แจ็คสันรู้แผนที่ตำแหน่งของเรือพักพิงบนรถ